อย่างที่เก้นยกตัวอย่างเมื่อกี้แบบเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆดูไปอาจจะแบบเฮ้ยกูมีมากกว่าสันติกูอาจไปทำกูอาจจะออกมาประสบความสำเร็จมากกว่านี้ก็ได้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยตรงจุดนั้นนะ คือผมมันมีประโยคนึงในหนังที่พูด
แต่มีคนคิดแล้วเพราะว่าแม่งมีคนคิดแล้ว
แล้วเจ็บมากก็คือมันมีอาแปะคนนึงมาบอกว่า เอ้ยมึงต้องการอะไรเงินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะมึงโลภมะเนี่ยเด็กสมัยนี้มันโลภจังวะสันติบอกว่า ใช่แปะผมโลภผมโลภเพราะผมจน แล้วมันก็มีการพูดถึงโดยเสี่ยคณินด้วยที่บอกว่า คนจนน่ะมันน่ากลัวเพราะความยากจนมันบีบบังคับให้ต้องเอาตัวรอด คนที่ มีสิ่งที่แบบคนที่มีความรู้สึกว่าเสียไปก็ไม่เป็นไรว่ะอย่างเช่นผมเนี่ยสุดท้ายทำอะไรสุดท้าย ยากลำบากตายหาแค่ไหนผมยอมแพ้ผมกลับไปผมก็แค่กลับไปขอเงินแม่กินอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบคนไหนคนจนที่มันถีบตัวเองมาถึงจุดๆนี้ได้แล้วอ่ะ เขายอมสู้สุดใจขาดดิ้นอ่ะเพื่อที่จะไม่เสียสิ่งนี้ไป โอเคแต่เลเซถ้าคุณเป็นคนชนชั้นกลางที่มีจิตใจมุ่งมั่นปณิธานมุ่งมั่นขนาดนั้นจริงๆก็คุณคงประสบความสำเร็จมากกว่านั้นได้นะครับด้วยความที่คุณมี
ใช่
background ที่ดีกว่า แต่โดยมากผมรู้สึกว่า mindset หรือพลังใจอะไรเงี้ยสุดท้ายมันถูก shape ด้วยสิ่งที่คุณเกิดมาพร้อมกับมันอ่ะ ด้วย background ทางสังคมของคุณอ่ะ
อืม
ทำนองนั้น
แล้วก็ส่วนคนที่ consider ตัวเองว่าจนและมีพลังใจครับระวังดีๆนะครับล้มขึ้นมาไม่เหลืออะไรเลยนะ
อืม